ปูไม่เห็น
อ้าวเราจะลงเรือเรามาท่าเรือแล้วจ้า มาท่าเรือแสมภูแอดแสมภู
เมื่อปูขึ้นน้ำต้องลง
แสมปูแสมปูดูสีน้ำดูเห็นรากไหมคะเห็นรากไหม เห็นรากโกงกางไหม สวยงามมากเลยสวยงามมากเลย สวยงามเราจะกำลังจะลงเรือ เราจะลงเรือนะคะเราจะเปลี่ยนบรรยากาศ
เรือจะได้เล่นน้ำ
<laughs> พ่อคิงบอกจะได้เล่นน้ำ
เล่นโคลน
มีแต่โคลน
มีแต่โคลนเล่นโคลนเนาะคุณลุงเนาะ
ว่าย
ว้ายยายตุ๊กเลย
ยายน้องว่ายน้ำบ่เป็นเด้อ
ยายนั่งกลางเลย
ยายอย่าอยู่ข้าง
เอาให้มันเท่ากัน
ยายอยู่ข้าง
ยายตุ๊กลงเรือมาเรือโคลงเคลงเลย มา
มายายตุ๊กมานั่งกับหลาน
ไปนั่ง
อันหน้าไปทางไหน
หันหน้าทางหัวเรือนี่ครับ
หันหน้าไปทางหัวเรือ
อยู่ข้างหลังก็ได้
โอเคโอเค
มาทางนี้นะอันนั้นมันท้ายเรือ
ท้ายเรืออ่ะไม่รู้จะพาเราไปทางไหนอ่ะ
เอามือกล้องมาถ่ายรูปเนี่ย
ขยับมา
คุณอ่ะพ่อน้องซัน
ไปนั่งนั่นแม่
มาลูกมาตรงกลาง ปลอดภัยนะ
ให้พ่อน้องซันถ่ายรูปหน่อย
สวัสดีภาพ
ไป
เดี๋ยวนะ
ไปกันเองเดี๋ยวไม่ได้ติดเกี่ยว
ไปกันเอง
ไปกันเอง
เลย
เราจะไปไหน
แล้วพวกเราจะไปไหนสนุกไหมลูก
เฉยๆแล้วแต่เขาจะพาไป
กล้องค่ะกล้อง
ยูเห็นยายไหมล่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว
มานี่
ไปแล้วเราจะชม ทิวทัศน์ข้างทางเห็นไหมค่ะรากไม้ สวยงามมากเลย หลังจากบ่าย 2ไปน้ำจะท่วมเราจะมองไม่เห็นรากนะคะ เราจะมองไม่เห็นรากไม้น้ำจะท่วมหมดเลยเราจะชมได้ ในช่วงเช้าของแต่ละวัน เราถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ทางนี้ที่นี่ ฝั่งทางนี้ค่ะมาดูฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้
เขาให้เราไปนั่งง้อยไปบุญอ่ะ
บ่ละ
จะให้รูปให้เรา
เดี๋ยวอันนั้นเลย
เราเห็นเป็นความดันอยู่ดิ
อธิบายหน่อยค่ะใครรู้อธิบายหน่อยแม่อ้ออธิบายหน่อย
อันนี้รากที่เห็นขึ้นมาน่ะรากหายใจ
รากหายใจ รากหายใจนะคะเห็นไหมเป็นตอขึ้นมา นี่เป็นรากหายใจ
รากฝอยหรือรากแขนง
รากอากาศ
รากอากาศ ใครรู้ว่าให้ความรู้ไปด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นรากหายใจจะมีอยู่ฝั่งทางนี้
เป็นแหล่งอนุบาล
มันชื่อต้นโกงกางเลยใช่ไหมคะต้นโกงกางแล้วก็ป่าโกงกาง ยายเคยเรียนมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเพิ่งจะได้มาเจอของจริงก็คือวันนี้ ถือว่าเรามา เที่ยว แล้วเราคุ้มค่าที่สุดเลย
แต่เพราะเขาเดินไปจนจะสุดแล้ว
เป็นการมาเที่ยวที่คุ้มค่าที่สุด ดูไปเรื่อยๆนะคะ
น่ารักจัง
ดูไปเรื่อยๆไหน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 
ภาพนี้เราน่ารัก ไหน
รถที่เราเดินไป
เหรอ
ตัวเดียวเลย
ว้าย
หน่อยเนาะ
ตัวขนาดเท่าไหร่
ฮะ
ตัวขนาดเท่าไหร่
มีบางคนจะเจอเนื้อคู่นะพบรักนะ
อะไรนะอะไรนะ มาจอระแก
ว้ายเราอยู่ไหน
ก็ได้แน่เลย
ขี้ตัว
อีดี
เบเบ้
เฮียไหมใช่
เหรอ จ้าเหรอ
จระเข้ก็ย่าจระเข้
สนุกมากทริปนี้สนุกมากสนุกมากแพนหน่อยแพนหน่อย
จระเข้ ชูนิ้วก็ยังอยากอยู่
โอ้ รากอากาศ ของพี่สายฝนบอกว่าเป็นรากอากาศเขาขึ้นมาหายใจ
ไปนั่งข้างหน้า ย่านตกค่ะ ผู้ใดอยากเดินเอาไปนั่งหัวเรือแล้วถ่ายรูป
ทำไมเขาถึงอยู่ได้ในน้ำ ต้นโกงกางทำไมเขาอยู่ได้ในน้ำ
ไปพี่ฝนไปคนแรก
เขามีรากไม่กล้าลุกเดี๋ยว
เขามีราก
เขามีรากเยอะรากเยอะๆเนี่ยไม่กล้าลุกเดี๋ยว
เขามีรากยึดรากค้ำจุนใช่ไหมคะ
รากเขา
รากค้ำจุน
ไปได้
เหมือนที่ยายบอกตั้งแต่แรกๆนี่รากค้ำจุน
อย่าเสี่ยงอย่า
เล็กน้อยก็จะเข้าไปอยู่ในนั้น
โอเคเป็นรากที่สวยเนาะ
อาหารกระรอก อาหาร
โค้งสวยมากเลย
ยายตุ๊กยายตุ๊ก มันปกติก็เห็นไหมเห็นเราแบบไม่เห็นเหลืองอ่ะนะ
อะไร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  มันคืออะไร
ตีนกันตีน
คุณลุงขาวอยู่ในนี้เราสามารถจับปลาอะไรได้บ้างคะ
ปลาทุกชนิดครับ
ปลาทุกชนิดเราใช้อะไรจับคะนี่
ปลากระพงขาว
อ๋อปลากระพงขาวเราใช้อะไรจับคะ
ไข่แห
ใช้แหลึกไหมคะนี่ลึกไหม แค่เอว อ๋
ไม่ลึกแต่ว่าที่โคลนลึก
ไม่ลึกเท่าไหร่
อ
ถาม
ค่ะ แต่ว่าลงไปแล้วขึ้นไม่ได้
คุณ
เพราะว่าขี้โคลนเยอะ
เป็นโคลนใช่ไหมคะ
ที่โคลนเยอะ
อันนี้เขาเอ็นลงมาเขาเอ็นลงมา
ไม่ลึกแต่ว่าโคลนเยอะ โคลนลึกถึงหัว
โคลนลึกกว่าน้ำ
ย่าห่าง
จ๋า ไม่รู้ยะปลาเป็นปลาอะไรไม่รู้ลูกเราน้ำเขาสีเข้มมันมองไม่ชัดก็
ปูมันเกาะ
เลอะ ดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
นะ ไปไหนกัน โอ้หันไปดูอันไงป้านิดจะยืนโบนัสยืนถ้าจะเห็น
ฮัลโหล เพื่อความสวยงามของภาพคนเอาหน่อยนะ
ยืน
ดูตากล้องของเรา ดูตากล้องของเรา
ยัง
สวยงามมาก
ได้ยัง
สนุกสนานมากเลย
ยืนหัวหน้ายืนไหม
สั้นทำไมสั้นสั้นฝั่งนี้สั้น
หัวหน้ายืนไหม
เหมือนลากห้อยก็มีใช่ไหม
กล้องใครสวย
ฝน
ตัวนี้อ่ะ
ลากย้อยลงมาก็มีใช่ไหม
ใช่ก็ลงมาที่น้ำนี่แหละ
ก็ลงมาที่น้ำดูเขาลงมายังไม่ถึงดูเขาลงมายังไม่ถึง
อ่ะพร้อมค่ะพร้อม หนึ่งสองสาม
น่าทึ่งมากเลยน่าทึ่งมากเลย
มัน นี่ ระดับน้ำน่าจะถึงตรงที่รากเขาอยู่เนาะ
ถึงนะถึงนะท่วมหมดเลยคุณป้าพูดน่ะอยู่ข้างบนน่ะ ป้าอยู่ข้างบนพูดว่าน้ำท่วมหมดเลยมันจะขาวเราจะมองไม่เห็นความงามเลยมันจะไม่มีรากให้เราได้ดูเลย
นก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 
ไหนไหนไหน
คุณ
เอ้ยข้างหน้าหรอก
เอาไปคุณ
นกอยู่ข้างหน้านกนกนก
คอยกำลังขี่รถครับคอยกำลังขี่รถครับเลิกคนละคอยจะไม่หอด
ไหนนกกระเต็น
ได้เอฟไปตะกอนพยาน
อยู่ไหนลูกนกอยู่ไหน
มันไปแล้วมัน
มามา
โอ้ยมันไปแล้ว
นั่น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 มันกอดอยู่
ใช่
ไหนพ่อคิงทำไมตาดีจังเลย
นั่นไงไปแล้ว
ว้าวเจอหรือยังเห็นหรือยัง
จะเป็นหรอ
กระเต็น เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
มันไม่ได้คุมกับเรนมันคุมกับจอ นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว พวกเรามาเที่ยวดูคุณนะ ไม่ได้มาทำลายคุณนะ
คืออะไรยี่ทางไหน
ดูสิผู้โดยสารไม่มีเสื้อชูชีพเลยแสดงว่าคุณตาบอกว่าน้ำไม่ลึก น้ำครึ่งเอวแต่ว่าขี้โคลนท่วมหัว
ดูเสาไม้ไผ่มีอะไร หอยบอก
น่าจะเลี้ยงหอยไหมเนาะ
แปลว่าน้ำเป็นเสาอ่ะ
ขึ้น ไอ้หอยนางรมไหมที่เขาเลี้ยงอย่างนี้น่ะ
ว่าให้
อ๋อ
ถู
เลี้ยงหอยนางรมหรือเปล่า ใช่ไหม
โอ้ยแม่ก็ถ่ายไว้ดูลูก
นั่นไงนั่นไงเป็นเสาเต็มเลย
อากาศดีๆ
นี่ไงเนี่ยข้างหน้านี่ไงใช่ไหม
อะไรหนูนะ เห็นหรือเปล่า
มันคือมีจังสั่นแบบนี้มันไปจุ่มลงบอก มันระดับน้ำมันไม่ถึงไงน้ำขึ้นก่อน
แล้วมันตายไหมเนี่ย
ว้าวน่าจะ
เรือดาบ
เป็น
น้ำมันหมด
ว้าว
เดี๋ยวมองขวามือพอมองไปสูงๆค้างคาวแม่ไก่ครับต้นสนนะต้นสนมองไปสูงๆไกลๆ
ใช่
โอ้
ตอนนู้
โอ้
นดำๆ
ต้นสน
เหรอป้า
โอ้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอาหนู
ตัวใหญ่มาก
นกอะไรคุณตา
โอ้
ค้างคาวแม่ไก่
ตัวใหญ่มาก
ค้างคาวแม่ไก่
อีเกียอีเกีย
ค้างคาวแม่ไก่เห็นไหมคะเห็นไหมอยู่บน
มันสงวน
อุ้ยไกลมากเลย
แล้วทำไมมัน
ดำๆมาลูกตัวดำๆอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมมันกำลัง
ไกลมากเลยค้างคาวแม่อ๋อให้พวกหนูดูเหรอ
ให้ดูค้างคาวแม่ไก่เฉย
ให้พวกหนูชมค้างคาวแม่ไก่
อันนั้นอะไรคุณตา
อ๋อ เดี๋ยวยายแพน
เลี้ยงหอยเหรอ
ข้าวแล้วเดี๋ยว
อันนั้นหอยนะคะ
เห็นไหมลูกเห็นไหมโอ้ยมันอยู่ไกลมากเลย
โอ้หอย
อันนั้นอะไรครับ
คุณตาอะไรคะ
อยู่ไกลมากเลยค้างคาวแม่ไก่น้องแบมเห็นไหมลูก
ที่เพาะเชื้อหอยนางรม
หอยนางรม
ลูกปูนมาแฝงแล้วเชื้อหอยมาเกาะ
โม
ฟังคุณตาให้ความรู้
ให้เชื้อหอยมาเกาะแล้วมันก็จะโตอยู่นี่เหรอคุณตา
อยู่ในกระชังนี่เหรอคะคุณตา
ครับผม แล้วเลี้ยง2 เดือน
ไหน
พอมันเกาะแล้วเลี้ยง2
อ๋อ
ปีออกค่าชลบุรีไปซื้อราวปี
ปูก้ามดาบเห็นไหมใกล้ๆนี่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 ก็ดิ
ไหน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 
นี่ไงนี่ไงเยอะเลย
ปูก้ามดาบ
โอ้ปูก้ามดาบ
โอ้เราเห็นเราเห็น
คนละแบบกันฮะ
เราเห็นแต่ว่าอยู่ในกล้องของเรา
นี่นี่นี่ไงอันมันตัวเล็กๆมันก็อยู่นี่ก็มีนะเนี่ย
นี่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 ไงนี่ไงนี่ไง
หลายเต็ม
เห็นไหมครับปูก้ามดาบปูก้ามดาบ
ปูตัวน้อยปูน้อยปูเล็กปูตัวเล็ก
ปูตัวเล็กมันมุดขึ้นมา
มีแต่ตัวเล็กเลย
นู่นกล้ามดาบ
เห็นหาง
มันเป็นสถานที่อนุบาลจริงๆเนาะ
ตัวเล็กกล้ามใหญ่มากกล้ามยาวๆ
กล้ามเห็นไหมคะเห็นไหม
ตัวใหญ่ไม่สามารถมากินกันได้
เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหม
มองดีๆปูเล็ก
ไหน
กล้ามขาวๆเหลืองๆ
เต็มเลย
อ๋อ
ตกได้แหละตกได้แหละอีแหละ
เดี๋ยวไปดูลานปูก้ามดาบไปนู่นสวย
คุณตาจะพาไปดูลานปูก้ามดาบเป็นการศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางน้ำไปด้วยนะคะ
ไปเดี๋ยว
นอกจากจะได้มาชม รากต้นก้าโกงกางแล้วเรายังได้ชมปูก้ามดาบไปด้วย
เราเหรอ
เดี๋ยวคุณตาจะพาเราไปชมอีกค่ะ ที่รากันยับไปตะลุก น้องแบมมานั่งข้างในไหม
มันกำลังกลับนี่
นี่อันนี้คุณตาอธิบายว่าอะไรนะ
เพาะเชื้อ
ที่เพาะเชื้อหอยนางรม
เขานัดกันเวลาเท่าไหร่
อุ้ยน่ารักมากเลยทำไมมันแขวนแต่น้ำมันจะท่วมอยู่นะ
เจ้าเรือ ฮะ
ระยะเวลา 2 เดือน
ช่วงนี้นี่เราลงเรือล่องมาชมนี่ก็คือน้ำลด
จ้าจ้าโอเคจ้า
แต่หลังจากบ่ายสองไปเราน้ำจะท่วมเป็นที่เพาะ
มีเวลาอีก 20 นาที
ต้นอ่อนของหอยนางรม
เขานัดบ่ายโมงเดี๋ยวนี้บ่ายโมง
โอ้ยสวยงามมากเลย
เที่ยง40
เรามีเพื่อนแล้วเรามีเพื่อนแล้ว
บอก โชเฟอร์ก็เลย
โชเฟอร์มีเวลา 20 นาที
เรามีเพื่อนแล้ว
เราไม่ต้องลง
บ่ายโมงเขานัดบ่ายโมง
ไม่
ไม่ต้องลง
ต้องรีบได้ไหมคะ
ไม่ต้องแวะ
ไม่ได้
เหรอ
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
ไปดู
เรามีเพื่อนร่วมเดินทางด้วย
แต่ของเขาสองคนนี่แหละสองคนเขาได้เท่าไหร่100 บาท
เพื่อนมาสองคนเพื่อนไม่สนุกเท่าเราหรอก
เราเต็มรถ น่าจะหารกันคนละ10 บาทนะเนาะ
<laughs> คุ้มค่าน้ำมันหรือเปล่ามาสองคน
เรือนี่เหรอ
ไปแล้ว
คิดว่ามันต้องมีอัตราขั้นต่ำ
เหมาลำเลยแล้ว เขาอาจจะเหมาลำก็ได้ อากาศเย็นสบายมากเลย นี่ก็คือน้ำทะเล แต่ยายก็ไม่กล้าชิดนะดูสีน้ำ
ไม่ใช่น้ำเค็มหรอก
ปูครับปูก้ามดาบครับ
กล้ามของปู
เอาแดงๆเหรอ
ใช่
ครับผม
กล้ามปูเยอะเลย
แล้วไงน้อยๆน่ะแดงๆเต็มเลยน่ะ
โอ้ เต็มล้านเลยน้ำ
แดง
นึกงักเนาะ
นี่ไง ว้ายเต็มเลยแดงๆเห็นไหม
ลงไปไม่ได้นะ ให้พ่อน้องสั้นนะ
กล้ามแดง
เห็นไหมลูกเห็นไหมเห็นไหมคง
ถ่ายรูปให้เรา
มีแต่กล้ามอ่ะ
เห็นไหม
ให้พ่อปานนัดถ่ายรูป
ออกสีส้มๆแดงๆไต่อยู่เต็ม
ไปดู
มันก็วิวเดิมน่ะ
เต็มหาดทรายเลย
เต็มหาดเลย
ระวังกระเป๋าแม่เด้อ
โอ้มีแต่กล้าม
เห็นไหม
เรือเอียงเรือเอียง
โอ
ปูอะไรมีแต่กล้าม
้ปูก้ามดาบปูก้ามดาบ
เต็มเลยน่ะเต็มหมดเลย
ตัวเล็กนิดเดียวมีแต่กล้าม
สงสัยเขาเอากล้ามเขาเป็นอาวุธก็เลยเรียกว่าปูก้ามดาบน้องแบบจับ
เรียกให้มันตรงๆหน่อยครับ กล้ามดาบไม่ใช่กล้ามดาบ
ไม่เป็นไรลูกเคลื่อนหล่นลงล่างเลย
กล้าม เข้าไปตากแดดได้แล้ว
กล้ามดาบดาบไม่ใช่ดาบ
เข้าคลิปยายแล้ว
ปูกล้ามดาบ กล้ามดาบ
กล้ามดำ
ว้ายคลิปไม่ผ่านแล้ว
กล้ามดาบ แบม
เอาฟังเหรอบ้าง
กล้ามอะไรนะปูกล้ามอะไรนะ
กล้ามดาบ
ปูก้ามดาบเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหม
ได้ลูก
ตา
เล็กน่ารัก
เป็นแต่กล้ามไหม
มันแสงจัดเกิน
พากันมาลงเรือ ตอนมาพากันมาแบบ เดินสะพานมาตาขากลับพากันลงเรือเพื่อที่จะมาดูก้ามดาบ
ตื่นตาตื่นใจ ไป
โอเค
เขากินไหมครับปูนี้
บอใบไม้สะกดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่กอไก่ใช่ไหมคะ
มาตาแม่กบนะคะไม่ใช่มาตาแม่กก
ถ้าจะกินก็ทอดเนาะทอดอย่างเดียว
อ้าวเราเรียนภาษาไทยนะ น้องแบมสนุกไหมลูก
นั่งลงนั่งลงนั่งลงไปแล้ว
สนุกไหมลูก
นั่งนั่งนั่ง
สนุกไหมคะ
โอ้ยมันจะเวียนหัวแล้ว
ถ้ามาลงเรือ ไปเดินทางต่อหลังจากเรามาดู หาดที่อยู่เป็นแหล่งที่อยู่ของปูก้ามดาบแล้วเราก็จะเดินทางต่อ
ด้านนี้นี่เอียง
คุณตาลุยเลยคุณตาเอาเจออีกแล้ว เจออีกแล้วค่ะแหล่งเพาะ หอย
ตัวอะไรนี่
บ่ออนุบา
หอยนางรมรู้ป่ะ
ลเพาะหอยนางรม เพาะหอยนางรม
เวลาน้ำขึ้นหอยจะมาเกาะใช่ไหม
สวยมากเลย
เวลาน้ำขึ้นมัน
เวลาน้ำขึ้นแล้วน้ำจะท่วมค่ะตอนนี้น้ำลงค่ะ
หอยจะมาไข่ใส่
ตอนนี้น้ำถ้าน้ำขึ้นพวกเราก็จะมาล่องเรือดู ชมวิวไม่ได้เราจะไม่เห็นวิวเลย เราจะไม่เห็นความสวยงาม โอ้โหข้างหน้าละลานตามากเลย โอ้มีนายท้ายเรือแล้วก็มีนายหัวเรือด้วย
ข้างหน้าแม่น้ำเหรอครับ ทะเลแล้วใช่ไหม
มีนายหัวเรือด้วย เป็นผู้กำกับ
อันนั้นเขาทำอะไรครับ
โดย พี่เซฟนั่นเอง พี่เซฟเป็นนายหัวเรือเลยคุณตาเป็นนายท้ายเรือ นายท้ายเรือ
โอ้ดูเต็มเลยครับเพาะเชื้อหอยนางรมเต็มเลยหนู
ให้ความรู้ของเรา โอ้
ว้าวถ่ายรูปเยอะๆเลยสวยมากเลย
สวยงามมากเลยสวยงามมากเลย
สวยมากเลย
ทะเลแล้วลูกเราออกทะเล
ลมก็เย็นลมก็เย็น
ว้ายเราจะไปทะเลแล้ว
มา
ไปทะเลกันดีกว่า
มานั่ง
ไปทะเลกันดีกว่า
ไหนไหม
ว้า
นี่หอยนางรม
ย
ของเก่า
หาดทรายหาดปู
นั่งเหรอ
อันนั้นเขามีหอยนางรมก็ได้เก็บแล้ว
นกอะไรนะ
อยู่ไหน
นก
นกจี้จิ๊บ <laughs> ดูเรือลำนั้นมี นักท่องเที่ยวอยู่2 คนสงสัยเหมาลำมา
สวยจังเลย หัวปลา
ว้าวปลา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 
โอ้ย
ปลาเต็มเลย
ปลา
ปลากระตักนะครับปลา
ลงได้ไหม
ดูปลาดูปลาดูปลาเหมือนปลาเหมือนปลาซิวบ้านเราเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ต้องกระโดด
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเหมือนปลาซิวบ้านเราเลย
แค่โไม่กล้าลง จะรออยู่นี่นะ
ไอ้ยะยะ
รออยู่นี่
เป็นทรายดำแข็งครับ
แข็ง
แข็งอยู่แข็งอยู่
รองเท้าเราจะเปื้อนไหมล่ะคุณ
มันแข็งอยู่เหรอ
ปูเล็กจะไม่อยู่ตรงนี้
ตา
ตัว
ว่างั้นจะเป็นปู
น้องสั้นมาไปเหรอลูก มันแข็งไหมมันแข็งก็เลยอยู่ไม่ได้
ปั่น ครับ
น้องเคยล่องยัง
อ๋อนี่ไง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 
เอาปลากลับบ้านเอาปลากลับบ้านครับ
เยอะเยอะเยอะเอาปลากลับบ้านเอาปลากลับบ้าน เห็นไหม
สั้นสั้นลมมาลมลมลม
น้องมาเอากระเป๋ามาย่าด้วย ย่ามีปลาเกยตื้นอยู่ตัวหนึ่งปลาเกยตื้นอยู่ตัวหนึ่งเรากำลังจะลงเรือขึ้นไปทรายหาด
ใช้เวลาไม่นานเนาะตรงนี้เนาะจะได้รีบกลับ
มีถ่ายเดี่ยวให้หน่อย
คุณตาหาดตรงนี้ท่วมหมดไหมคะ
ดีเนาะ
ท่วมท่วมท่วม หมายถึงท่วมทุกวันเลยใช่ไหมคะนี่
ทุกวันท่วมตอนกลางคืน
ท่วมทุกวันท่วมตอนกลางคืน
กางเต็นท์ไม่ได้
แล้ว เวลามันเป็นหาดแบบนี้มันมีอะไรให้อาศัยอยู่ข้างบนคะ
มันก็มีปูมีอะไร
อ๋อก็มีปูเหมือนกันถ้าเขาจะขึ้นทางนี้ปูก้ามดาบถ้าเขาจะขึ้นก็ขึ้นได้
ใช่แต่
คุณตาพาเรามาดูหาดทรายตรงนี้ถ้าน้ำขึ้นจะท่วมไปหมดเลย
ครับ
ท่วมหมดเลยนะคะ
ยาวเลย
ดูสินี่มองดูละลานตาเป็นทรายหาดยาวมากเลยนี่ค่ะนี่ตอนนี้กำลังจะขึ้นเรือกลับค่ะ
หัวเราพอดี
เราลงเรือคุณตาก็พาเรา หาดตรงนี้เป็นหาดเขียนป้ายไว้ว่าน้องเคยล่องยังคลองแสมภู่ น้องเคยอ๋อน้องเคยคงจะประมาณว่าน้องเคยมาล่องหรือยังคลองแสมภู่แห่งนี้นะคะตรงนี้น้ำขึ้นถ้าน้ำขึ้นเป็นน้ำหมดเลยเป็นน้ำหมดเลย เป็นน้ำหมดเลยแต่ถ้าตอนนี้
ฟังมาเมื่อกี้ปลาโดดขึ้นเต็มเลย
เขาน้ำลด เขาลดได้ในระดับนี้ชมธรรมชาติทางน้ำทาง ทะเลตรงนี้
ไปเดียวกัน
โอ้อลังการน่าทึ่งมากเลยขึ้นเรือก่อนนะคะ นี่คุณตากำลังจะพาเรากลับเรือแล
เขาเป็นครอบครัวเดียวกันพ่อ้แม่ลูกสี่คน
วกลับเรือแล้ว
ซิ่งซิ่ง
ใช่ไหม
โอ้ภูเขา
โอนัทเป็น
ทุกคนสนุกไหมสนุกไหม
น้อง
สนุกขอเสียงหน่อย อันนี้คือท้ายเรือสนุกอ้าวหัวเรือสนุกไหมคะ สนุกขอเสียงหน่อยหัวเรือ สนุกมากเรามาปล่อยแก่ <laughs> ไปทีนี้เราจะล่องเรือกลับแล้วล่องเรือกลับแล้ว
ไปพัก
คุณตากำลังกลับเรือ กำลังกลับเรือพาเรามาเที่ยว
เสียไป
โอ้
เอาลงแล้วมันได้ถอย ตอนผมขึ้นมันเลยออกเนี่ยครับ
ไปละ
ไม่ได้ไหลออก
ไปละใครไม่ได้ลงเรือเหมือนพวกเราไม่มีประสบการณ์ ถือว่ามาไม่ถึง
ครับ
ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงอะไร
แสม
ไม่ถึงแสมภู่
ค้างคาวแม่ไก่ใช่หมดเลยครับน่ะ
โอ้ เห็นไหมดำๆค้างคาวแม่ไก่
อยู่ใส่โอ้ข้างบน
โน่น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 อยู่บนต้นไม้ดำๆอยู่ปลายต้นไม้อ่ะ
ว้าโน่นนั่นนะ
ใช่หมดเลย
คุณตาบอกว่าค้างคาวแม่ไก่จะตัวใหญ่มากเลยไม่รู้ว่า
ค้างคาวแม่ไก่หมดเลย
FC เห็นหรือเปล่ายายซูมเข้ามาตรงนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า มาดูด้วยตาตนเองนะคะมาดูด้วยตาตัวเอง
ตัวใหญ่มาก
หมู่บ้านแสมภู่ตำบลแกลง
เห็นไหม
จังหวัดระยอง
บ้านเราไหมน่ะต้นไม้รากเยอะๆน่ะ
ได้เราได้ไหมล่ะ
ดู กำลังขึ้นใหม่กำลังขึ้นใหม่ กำลังเพาะตัวขึ้นใหม่ต้นโกงกาง เห็นไหมเขาจะขึ้นเขาจะเป็นต้นไม้ที่เขาสามารถปรับตัวอยู่อาศัยอยู่บนน้ำได้
ไม่เห็น
เนาะ <laughs> หมดที่ตื่นเต้นแล้ว
ไม่ตอนจับ
ตอนมาเรามาช้าทะเล
หมดที่ตื่นเต้นแล้ว
มาหาแม่ไหม
ไง
ไป
หาแม่ไหม
ล่องเรือกลับแล้วนะคะ คลิปนี้สนุกสนานด้วยการลงเรือ คุณตาคน ขับเรือบอกว่าขึ้นไม่ได้แต่ส่วนตรงที่พวกเราขึ้นได้นั้นมันเป็นเลนแข็ง
นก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 
แล้วพวกเราขึ้นไปได้
นก
นกว้าวเห็นไหมคะนกอะไรเอ่ย
นกกาน้ำ
นกอะไรนี่เหรอนก
เหมือนกาน้ำนกกาน้ำนกอะไรอ่ะ
เหรอน้ำว้าวสีดำๆเห็นไหมคะจับอยู่บนตอเห็นไหมเห็นไหม hello bye bye พวกเรามาเยี่ยมคุณนะ พวกเรามาเยี่ยมคุณนะว้าว
ว่าบ่ายสองแน่
สังเกตเลยเด็กๆว่ายน้ำเริ่มถึงหอยแล้ว
บ่ายสองบ่ายสองมันจะท่วม
อ๋อน้ำขึ้นแล้ว
ดูสินะ
หอย
น้ำเริ่มขึ้นแล้ว
น้ำเริ่มขึ้นแล้วน้ำเริ่มขึ้นแล้วแต่ก่อนพวกเรามารอบแรกนะน้ำยังไม่ถึงไอ
ขาไป
จุดเพาะหอยเลย
ยัง ขาไปยังลอย
เพราะว่า
มันยังเพาะห้อยตองแตงอยู่ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้ว
ตอนเช้าน้ำมันจะลด ตอนเช้าน่ะ แสดงว่าตอนเช้าเรือคุณตาออกไม่ได้เลยเหรอ
น้ำเริ่มขึ้นแล้ว
เพราะว่าบอกว่านกตรงนี้มันคือโต
ก็น้ำ นก
ทหาร
นี่
บ้านโบราณ
บ้านโบราณพวกเราไม่ได้ขึ้นดูเนาะ
ใครอยากได้เลขมานอนตรงนี้
อ๋อใครอยากได้หวยใครอยากได้หวยอยาก
มาสักคืนไหม
ได้ตัวดี
เอาสักคืนไหม
เอามาต่ออีกสักคืนนึงไม่ต้องกลับเลยเรา
โบราณอ่ะ
กำลังสนุกมากบ้านโบราณ
ได้เลขมาดิ
ให้คนพักไหมคุณตาให้คนมาพักไหม
มีใครก็ประกาศครับ
ไม่มีใครกล้าพักหรอกยายทุกคนแรก
ให้อยู่ปีหนึ่งตางาน
ใครกล้าพักคนที่กล้ามาคือ
เหรอเดี๋ยวพวกคุณตาอยู่นี่รู้ดีใช่ไหมคะ
กล้า
อ๋อ แต่ทำเอาไว้ ทำไว้อ๋อเข้าใจ อ๋อคุณตาบอกว่าบ้านโบราณไม่มีใครไปกล้าพักแต่ทำไว้ ทำไว้ให้ใครอยู่ก็ไม่รู้ค่ะ คุณตายังท้าทายให้ยายมาอยู่
จะมาทางนี้เลย
มาทางนี้
เดินทางกลับแล
เรามาทางนี้เราออกทางโน้น้
วไหนไหนเรามาทางนี้ใช่ไหมนี่ทางนี้คือทางที่เรามา
เรามาทางนี้
ทางนี้คือทางที่เรามาแต่เราจะเลยเราจะมาด้านนี้
เขาเลี้ยงหอย
เราจะมาด้านนี้โอ้ยสนุกสนานมากเลย
เก็บเอาตัวหอยแล้วก็เอานี่ทิ้งเลย เขาทำอะไรเขาทำอะไร
เฮฮาปาร์ตี้กันเยอะเลย
น้ำมันไม่เยอะนี่
นั่นหาหอยหรือเปล่า
น้ำเยอะเลยน้ำนิดเดียวเดินได้
เดียว
โอโย
เป็นปะ
เดินได้น้ำไม่ลึกนี่
หาปูตัวใหญ่ๆนั่นแหละครับ
ปัญหาอะไรคะนี่ปัญหาอะไรคะ
หาปูตัวใหญ่ๆ
ปูดำน่ะเหรอได้ไหมคะ
ที่เราเห็นอ่ะที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ได้ไหมคะได้ไหมได้ไหม ได้ตัวเดียวโอ้ ขอให้มันหมานเด้อ ใช่ไหมชาวประมงเพื่อนมาหาปูก็จะมี สัตว์ที่เป็นอาหาร เอาไว้ให้ชาวประมงแถวนี้ได้จับไป
แค่ขยัน
กินเหลือกินแล้วก็เอามาขายจำหน่าย
ต้นโป่งแดง
จ้า
อันนี้ต้นโป่งแดงไม่ใช่โป่งกลางแล้วโป่งแดง
ต้นอะไรนะ โป่งแคน
โป่งแดง
โป่งแดงเอ้ามันต่างกันยังไงโป่งแดง
โป่งแดงมันไม่มีรากเยอะเหมือนโป่งกลางนะ
เหรอ
มันไม่มีราก
อ๋ออันนี้โป่งแดง
แล้วอันนี้ก็โป่งแดงเหรอแถวเนี้ย
ที่เขาบอกว่าทุ่งโปร่งทองไงจำได้ไหม
อ๋อรากมันจะแตกต่างกันเลยใช่ไหม
เออใช่
ใบก็ทุ่งโปร่งทอง
ฮะ
นี่แหละโป่งทอง
โป่งทอง
นี่โป่งดองนะโป่งแดงคือโป่งทองอ่ะแหละ
แดง เพราะว่าเวลาเรามองดูมันเป็นสีทองไงแม่เห็นไหมตอนที่เราเดินผ่านมามันมีป้ายอ่ะ
นี่คืออะไรเนี่ยเออใช่ใช่ไปเที่ยวทุ่งโป่งทองเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่เหรอ อ๋อโป่งแดงโป่งทอง
ตัว
โป่งไหนไม่รู้
แต่ละคนนี่แดง
เรารู้แต่ว่าต้นไม้ที่มันอาศัยอยู่ในน้ำได้ <laughs> แล้วรากมันก็ไม่เหมือนเพื่อน
รากมันหายใจดิ
รากมันหายใจแล้วมีรากใหญ่ๆเป็นตัวค้ำด้วยเป็นรากค้ำจุนด้วย โอ้ยสมัยเราเรียนมาเราจำนะ หอยเจอหรือยังเจอปูหรือยังเจอปูหรือยัง ถ้าเจอปูดำยายจะกระโดดลงไปเอาเลยนะนี่ไหนใครเจอปูบอกหน่อย
ท่าเรือแล้ว
ถึงแล้วนะใกล้ถึงแล้ว
อ้าวใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นไหมคะเห็นท่าเรือข้างหน้าที่เราจะขึ้นไหม
ใช่ผักเสียเต็ม
ใกล้แล
คุณยาย้ซื้อกิโลละ500ไหมน่ะ
ว
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
กิโลละ500
ใช่ยายตัวใหญ่เอาตัวเมีย3 ตัวตัวผู้3
เอา
ตัว
เหรอแบ่งด้วยเหรอ
แล้วมีแบ่งด้วย มีไข่ด้วย
ปูอะไร ตรงนี้ก็ไม่ไป
ปูดำ ปูดำถามว่าหรือว่าปูดำกับปูม้าต่างกันยังไงก็ปูดำเนื้อมันจะเยอะกว่าปูม้า
ปูดำตัวกลมๆอ่ะนะเมื่อกี้น่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือน สีออกเหมือนเต่าน่ะนะ
แต่ว่าต้องใช้ค้อนทุบนะคุณยายมันแข็งมาก
ตอนที่เราจะกินน่ะเหรอ
ใช่
คงไม่สุดความสามารถเราหรอกเรามีโคกเรามีสากหินอยู่ ยายมีสากหินอยู่
เขาลอกใหม่ ลอกใหม่
ถึงท่าเรือแล้วท่าเรืออยู่ข้างหน้าเราท่าขึ้นเรือพวกเราอยู่ข้างหน้า
ใช่
เขาทำให้คลองกว้างขึ้น
สนุกสนานมากเลยเด
ก็เลย็ไปหลงลากมัน
กๆแฟนๆทั้งหลายมานะคะจังหวัดระยองอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อีกสถานที่ยายไม่รู้ว่ามันเปิดให้ท่องเที่ยวมานานหรือยังยายเพิ่งมาเป็นครั้งแรก อาจจะมีหลายคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้บอกว่าโอ๊ยคุณยายเอาคลิปนี้มาลงแล้ว เขาเปิดให้ท่องเที่ยวตั้งนานแล้วอันนี้ยายก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่ามันเป็นการมาเที่ยว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของคุณยาย ที่บ้านแสมภู่ตรงนี้ถ้าใครยังไม่มาก็อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ มานะคะมา
ตายดอกตาย
คลิปนี้เราจะปิดกันที่เราจะขึ้น เราจะขึ้นท่า เราจะขึ้นท่าเรือ
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วบันไดด้วย
จะให้เรือไหลไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
อ้าวค่ะโดดใครโดดมันค่ะ
เหรอ
โดดขึ้นฝั่งเลย
ขึ้นฝั่งเลยขึ้นยังไงล่ะลอยขึ้น ตุ๊บป่องตุ๊บป่องขึ้นเลยใช่ไหม ตอนพวกเรามาพวกเราเดินสะพานไม้เห็นสะพานไม้ข้างบนไหมคะสะพานไม้บนอยู่บนโดมสีเหลืองๆแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายไปตามนี้ค่ะ
เขากลับไปหมดแล้วเดี๋ยวเราเขาไม่รอเราแล้วเราต้องอยู่นี่อีกหนึ่งคืน
ตามนี้ค่ะ เหรอ <laughs> โอเคได้เลย
เราจะไปพักบ้านหลังนั้น
ไม่เป็นไร
เราจะไปเอาเลข
เดี๋ยวเราไปเบิกค่าใช้จ่ายข้างหลังได้ <laughs> เบิกค่า
ที่จริงถ้าเราไม่อยากเดินสัมผัสเรามานั่งตรง
อ้าว
อันนี้เอาไว้
นี้เลยก็ได้
คลิปนี้เราก็จบด้วยตอน
รวบรวมตังมา
รวมตังครับ
ที่เราจะขึ้นท่าเรือนะคะบ๊ายบา
รวบรวมตัง ใหญ่50 ค่ะ
ยบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า
ไหน
เนี่ยทางเข้า โอ้นี่รักพวกเขา
ดักไว้อย่างนี้เลยเหรอคุณ